สวัสดีค่ะพี่น้องคะกับสวัสดีนะคะ แฟนคลับแฟนช่องนะคะ ทุกท่านนะคะ ตอนนี้แอดมินอยู่ที่ หน้าศาลของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะท่านผู้ชม พี่น้องคะไปติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนำกันเนาะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจเจ๊ตังคนภูไทยสมเด็จ
สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมไปติดตาม กดติดตามที่เพจเจ๊ตังคนภูไทยสมเด็จด้วยนะคะ
คือตัวเดียวนั่นแหละค่ะตัวที่พูดกันจะเห็นเลขรถนั่นแหละค่ะจริงนะ
ค่ะแม่ เลขในใจยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
คำว่าในใจนี่คือ
ไหนอะเลขในใจเนี่ย
จ้ะ
ตัวไหนเลขในใจเป็นนะชี้
เลข
ครับ
นิ้วชี้นิ้วให้หน่อย <laughs>
มันล่มมันบัง
โอ้แล้วมันบัง
คุณ
จ้ะ
หมายความว่าคำว่าเลขในใจน่ะ
จ้ะเลขในใจ
คุณแม่น่ะสื่อถึงแม่ฮันนี่ใช่ไหม
จ้ะใช่ใช่
คุณแม่สื่อแม่ฮันนี่มีความรู้สึกว่ายังไงหรือว่าแม่มาบอก
คุณแม่จะ คุณ คุณคุณคุณเข้าใจไหมว่าหนึ่งตั้งแต่อยู่มาตรงนี้อยู่มาสี่ปีแล้วนะอยู่ตรงแม่ฮันนี่อยู่คนเดียวก็อยู่
ค่ะ
อยู่คนเดียวเนี่ยมีแม่ฮันนี่ทำปาฏิหาริย์ให้เห็นสองครั้งนี่แหละ
ค่ะ
วันนั้นนั่งอยู่ตรงนี้อ่านั่งอยู่ตรงนี้ขายพวงมาลัยเหนื่อยเลยมานั่งตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ได้ยินเสียงกลองดังปึ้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 งนะได้ยินกับหูก็เลยเลี้ยวหาไม่มีใคร
ค่ะ ค่ะ
จริงนะเลี้ยวหาไม่มีใครอ้าวไม่ไผ่เนาะสังกะสีก็ไม่ได้ดัก
ค่ะ
เอาแม่เราเป็นคนที่ถือแม่มันออกคอนเสิร์ตบ่จ้ะถ้าเราออกคอนเสิร์ตมื้อนี้ก็โอเคนะแม่ซ้อมงานให้มีลูกค้าหลาย
ค่ะ
ลูกค้าก็ไหลมาเยอะๆค่ะ
ค่ะ
ไหลมาเยอะจริงๆไม่เป็นไรค่ะไหลมาเยอะจริงๆ
อืม
แล้ววันนี้ แล้ววันนี้ มันปาฏิหาริย์จริงๆนะ
ปาฏิหาริย์อะไรคะคุณแม่คะ
ปาฏิหาริย์แต่รถดังไงเปิดไฟ
อยู่ดีๆก็ดัง
จ้าดัง ดัง
นะเชื่อ
แปดเก้าสองหกเนาะ
แปดเก้าสองหกค่ะคุณแม่
จ้ะเลขเลขหน้าเลขหลังแต่เลขหลังนี่ชอบมากเลยจ้ะ
เลขหลังเนี่ยแม่พูดตั้งแต่รถยังไม่ดัง
สองหก อืมรถยังไม่ดัง
นะคะ
แล้วผู้ชายคนนี้หลายเพื่อนบอกว่าเพื่อนนั่งรถทัวร์มาเพื่อนเป็นลูกเพื่อนเป็นหมอลำใหม่สิริพรอำไพพงษ์พระเอกเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อนบอกว่าเหมือนกับแม่นี่ไหมคะฝันว่าให้มาเดินเดินหาคนผู้หญิงเสื้อแดงแขนยาวนี่แหละ
ใครไปเข้าฝัน แม่ฮันนี่ไปเข้าฝันพระเอกหมอลำ
จะเข้าฝัน ค่ะสิริพรอำไพพงษ์ที่เพื่อนมาไงเพื่อนพูดให้ฟังเพื่อนยืนตรงนี้
เพิ่นเพิ่นเคยอยู่เอ่อคณะสิริพร
หมอลำสิริพรอำไพพงษ์
อำไพพงษ์
จ้ะเป็นพระเอกคนที่ร้องเพลงนี่แหละ
พระเอกหมอลำไปเข้าฝันเลย
จ้ะ ค่ะ
ว่ายังไง
เพื่อนนั่งรถทัวร์มาเคลิ้มขับหลับไป
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปหาผู้หญิงเสื้อแดงแขนยาวเพื่อนก็เลยรถมารถมาเพื่อนก็เดินหาแต่
เดินมาหา
จะเดินมาหาแต่ไม่อยู่ตรงนี้ไปเก็บน้ำอยู่ข้างในเพื่อนเรามองไม่เห็นเอ้าเสื้อหญิงเสื้อแดงทำไมไม่เห็นเนาะตามที่ฝันบอกอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
พอดีแม่ก็เดินออกมาตรงนี้เพื่อนดีจะเอ้าผู้หญิงเสื้อแดงใช่ไหมคะคนเฝ้าศาลแม่เนี่ยจ้าใช่เพื่อนก็เลยกอดเลย โอ้เป็นจริง
ยังไม่ได้คุยเลย
ยังไม่ได้คุยเป็นจริงเนาะคุณว่าเป็นกอดเป็นจริงเนาะคุณว่า
ฝันเป็นจริงเหรอครับ
แสดง
ฝันเป็นจริง
ครับ
เห็นผู้หญิงเสื้อแดง
คุณแม่ ฝันตอนนั่งรถมากลางวันแสกๆเหรอที่พูดนี่
เหมือนมันนั่งมาเมื่อคืนนี้นะ
เมื่อคืนอ๋อ
จะนั่งรถทัวร์มา
ฝันกลางคืนในรถเลย
ค่ะฝันกลางคืนในรถเลย
โอ้ยขนลุกพี่น้อง
เอาอีหลี แล้วทีนี้เพื่อนเลยสั่งน้ำสามชุด คุยมันยังไม่ได้ปัดนะน้ำมันก็คว่ำลงหมดเลย
อ๋อ
จ้ะก็เลยบอกว่าเอ้าถ้าแม่ฮันนี่มีอิทธิฤทธิ์จริงๆถือว่าแม่ฮันนี่ให้เนาะก็เลยว่าเข้าไปร้องเพลงนะคุณแม่ฮันนี่จะให้โชคคุณ ก็เลยเพื่อนก็ร้องเพลงตรงนี้ไงคุณร้องครึ่งเพลงรถมันก็เสียงดังอ่ะ
ใช่ ใช่ แม่หนูก็อยู่ในสถานการณ์
เชื่อไหม อ่าจริงนะ
ครับ
ตั้งแต่อยู่มานี่ไม่มีนะพี่ปาฏิหาริย์สองครั้งเลยเพื่อนทำให้เห็น
แม่สรุป
เชื่อนะเชื่อในใจจริงๆ
สรุปแล้วแม่เชื่อว่าแม่ฮันนี่นี่ ไปเข้าฝันพระเอกหมอลำแล้วก็มาให้มาหาแม่เสื้อแดง
อ่า จ้ามาหาแม่เสื้อแดงใส่เสื้อแขนยาว
เสร็จแล้วก็มาไหว้แม่ฮันนี่
จ้า
พอมาลำปุ๊บอยู่ดีๆเลขรถ รถก็ร้อง
รถ ร้อง
เลขทะเบียนรถ
จ้า
แปดเก้าสองหกนะแม่
จ้าแปดเก้าสองหก
ขนลุกเลยพี่น้อง
ชอบมากเลยนะตัวนี้นะชอบจริงๆชอบจริงๆจ้า
แล้วแล้วเมื่อเช้าเนี้ยคุณแม่บอกเนาะ ว่าจะขออะไรนะ
ขอ
ค่าช่างสี่พันเก้าร้อย
ขอค่าช่างสี่พันเก้าร้อยก็เลยว่าแม่เอ้ยถ้าปาฏิหาริย์มันจริงเมื่อเช้าไปซื้อพวงมาลัยสีแดงมาเก้าพวงเก้าพวงฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกเขาให้เขาให้มาแปดพวง
ค่ะ
มันบกครบเก้าค่อยเมื่อบ่ได้ดอกก็เลยให้เขาหามาให้มันมีมันมีอยู่ร้านนั้นมันมีสี่พวงก็เลยว่ากลับไปเพิ่มนะเอ้าค่อยว่าเก้าค่อยต้องเก้าเขาก็เลยให้หามาให้ให้ครบเก้า
ค่ะ ค่ะ
มันมีมันมีมันมีอยู่แปดพวงพวงยาวก็เลยเอาพวงสั้นมาใส่พวงเป็นเก้าแล้วปุ๊บวางมาลัยปุ๊บเขามาเหมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค้างเหรอครับ
มาเหมา
อืม
คนละเก้าพวงเก้าพวงเก้าพวงสามชุดคุณ จริงนะ
ค่ะ
เอาไปใส่คอแม่ฮันนี่ จ้ะแล้วทีนี้ เชื่อจริงๆค่ะแม่ฮันนี่ให้จริงๆนะให้จริงๆเพื่อนให้จริงๆให้จริงๆจ้ะให้จริงๆงวด
ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
งวดที่สามนี่เพื่อว่าเพื่อนให้เปลี่ยนร่าง
อะไรนะแม่
เพื่อนบอกว่าน้อง
งวดที่สาม
เพื่อนหมายเพื่อนหมายถึงว่าเพื่อนมาสืบว่าน้องอิงมาจับสองงวดแล้ว
ค่ะ
ให้เปลี่ยนร่างเป็นผู้ชายดีกว่าทีนี้ให้เป็นชายให้เป็นชาย
หมายความว่า
ให้เป็นผู้ชาย
แม่คิดว่าคนนี้ใช่ไหมคน
ก็ยังไม่รู้แต่ว่าแต่ว่าโจเพิ่นว่าน้องอิงจะไม่จับงวดนี้แต่บอสโจจะจับหรือไม่จับก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าจับ
ขอหัวใจด้วยนะครับขอหัวใจด้วย
ถ้ามันโดนใจถ้าถึงเพื่อนไม่จับเราตัวนี้นะถ้าสมมติว่าบอสโจไม่จับแต่เพื่อนบอกว่าเพื่อนจะไม่จับ งวดนี้นะ
น้องกังวล
เพื่อนว่า
น้องก็กังวลอยู่เนาะ
ค่ะค่ะเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะไม่จับเพื่อนพูดนะดูดูดูในไอ้นั่นเพื่อน
อ๋อ ดูในคลิป
การดูคลิปไม่จับ บอสโจว่าไม่จับไม่เป็นไรแต่เราต้องไป
อืม
แต่ว่าในในในที่พูดกับแม่แม่ค้านั่งด้วยกันว่า
ค่ะ
เย็น งวดนี้แม่ฮันนี่ให้ให้ให้เป็นผู้ชายจับเพื่อนบอกไม่ยิง
ค่ะ
แต่เพื่อนให้ตรงอีกแต่เพื่อนจะให้เก้างวด
ให้เก้าเหรอแม่
เก้างวด ให้เก้างวด
อ๋อ ให้
อ๋อ
ให้เก้างวดแต่ว่าบอสโจเนี่ยคือเพื่อนจะคณะเพื่อนจะมาแต่เพื่อนไม่ให้งวดติดกันนะเพื่อนให้เว้น
เก้างวด
อ๋อ
สมมติว่างวดนี้เพื่อนให้เว้นเป็นสิ้นรอบสิ้นเดือน
ค่ะ
รอบรอบวันที่หนึ่งมีนาเมษาแต่หนึ่งเมษาเพื่อนจะให้เว้นไป
อ๋อ
แต่เพื่อนให้เก้างวดจริงๆไม่ให้ติดกันไม่ติดกันแต่ให้เว้นให้สับ
ให้เก้าแต่ไม่ได้หมายความว่าให้ต่อกัน ค่ะ
จาก
ค่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนแบบว่าเพื่อนมาให้จริงๆปีนี้เพื่อนให้จริงๆ
แม่ถามหน่อยให้เก้างวดนี่รู้ได้ยังไงว่าให้เก้างวด
ให้เก้างวดนี่ไม่รู้ยังไงเหมือนเพื่อนมาโดนใจคนนี้ว่าให้เก้างวด
บอกแม่ใช่ไหม
แต่ จ้าแต่จะมาติดกันแต่ให้เปลี่ยนเป็นผู้ชายไม่เอาผู้หญิงเอาเป็นร่างผู้ชาย
แม่เคยฝันเห็นแม่ฮันนี่ไหมแม่น้อมเคยฝันเห็นแม่ฮันนี่ไหมคะ
ให้เป็นหมอลำนะ อันนี้พูดตรงๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ฝันเห็นแต่แต่แม่ฮันนี่เพื่อนไปหาเพื่อนอยู่อยู่นี่ตลอดแต่ว่าเรากลับบ้านเพื่อนก็อยู่นี่แต่ว่าเราอยู่นี่เพื่อนก็อยู่นี่
ค่ะ นั่งอยู่กับแม่ตลอด
จ้าใช่เพื่อนดูแลเราดูแลทุกคนที่ไม่ให้มีให้มีแต่ความดีๆปลอดภัยเพื่อนเพื่อนอยู่นี่แหละค่ะแต่แต่พูดว่าพี่เทิร์นอ่ะเชิญเพื่อนไปอยู่โน่นแต่เพื่อนอยากอยู่นี่
ตอนนี้แม่จะบอกเจ๊ตังว่าแม่กับแม่ฮันนี่สื่อถึงกันใช่ไหม
ค่ะสื่อได้
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดนะแล้วแต่ใครจะเชื่อ
ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจ้าใช่แต่พูดถึงการที่ว่าเพื่อนเป็นนักร้องเพื่อนไปมา
ค่ะ ค่ะ
แต่ให้เพื่อนไปอยู่วัด
อืม
เพื่อนก็ไม่อยากอยู่ค่ะเพราะว่าเพื่อนเป็นคนไป
ทำไมถึงว่าให้ไปอยู่วัดมีคนอยากให้แม่ฮันนี่ไปอยู่วัดเหรอ
ขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับ
ที่ที่เพื่อนไปอยู่ที่ศาลเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่วัดนะคะ
เอาบอก
ค่ะศาลนี่อยู่กาฬสินธุ์อยู่วัดนะ
อยู่ใส่แม่
แล้วก็ อยู่บ้านเพื่อนบ้านเมยกาฬสินธุ์
บ้านยังเกาะ
อยู่บ้านเมย
บ้านเมย
ค่ะกาฬสินธุ์แต่เพื่อนไปอยู่ในวัด
อืม
ค่ะเพื่อนอยู่ในวัดแต่ละแต่อันนี้เชื่อว่าแม่ฮันนี่เพื่อนไม่อยากอยู่ตรงนั้นแต่เพื่อนอยากไปอยู่แต่เพื่อนยังมาอยู่ตรงนี้
เพื่อนมาสื่อมาสื่อกับแม่ว่าไม่อยากอยู่
ค่ะเพื่อนยังมาอยู่ตรงนี้คือยังมา
อยาก อยากมาอยู่ศาลนี่
ค่ะยังมาอยู่ศาลนี้อยากมาอยู่คือว่าไปมามันแบบมันสะดวกอ่ะพูดง่ายๆจ้ะเพื่อนยังมาอยู่
สรุปแล้วนะคะท่านผู้ชมคืองวดนี้นะคะน้องอุ๋งอิงนะคะตามสื่อของเอ่อแม่นะคะที่เอ่อในความในความรู้สึกของแอดเจตังเท่าที่คุยกับคุณแม่หมายความว่าคุณแม่รู้สึกว่าเออสื่อสัมผัสกับแม่ฮันนี่ได้
จ้า
แล้วก็แม่ฮันนี่จะให้เก้างวดใช่ไหมคะ
เก้า
นะคะ
เก้างวดจริงๆเก้า
แต่แต่ว่า
เก้างวด
คุณแม่บอกว่างวดนี้คุณแม่มั่นใจเลขรถใช่ไหมแม่
ค่ะมั่นใจแต่แต่ว่าแม่ฮันนี่ว่าบอสโจเพื่อนเป็นคนพูดจริงยำถึงแต่เพื่อนจะให้คนในวงบอสโจเหรอจับเป็นแต่เป็นผู้ชายหรือบอสโจหรือใครก็ได้อยู่ในวงให้จับจับลูก
ค่ะ ก็แล้วแต่บอสโจใช่ไหมคะ
ให้เปลี่ยน จ้าจ้าใช่ใช่
อันนี้เราก็ต้องรอติดตามนะแม่เนาะ
ค่ะใช่ใช่ใช่ต้องรอติดตาม
ท่านผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจเจ๊ตังคนภูไทยสมเด็จนะคะหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
Facebook เจ๊ตังคนภูไทยสมเด็จเนาะคนภูไทยนะคะแล้วก็เอ่อหลังจากที่ได้ค่าช่างไปแล้ว สี่พันเก้าร้อย คุณแม่บอกว่านะคะใครที่เข้ามาติดตามรับชมในเพจนี้คุณแม่บอกว่าอยากได้เก้าอี้มาให้กับเอ่อ
ค่ะ
สี่ร้อย
แฟนคลับแฟนช่องหรือว่าใครก็ตามที่มา
โอ้ โอเคโอเค เชิญนะครับ เชิญได้เลย
กราบไหว้บูชาขอพรแม่ให้มีที่
เชิญได้เลยนะครับ
ค่ะ
นั่ง
อ่า ใครมาที่นี่
จ้าให้มีที่นั่ง
ถ้าใครอยากทำบุญ
เดี๋ยวแจกน้ำส้มเลย
จ้าใช่ใช่ถ้าใครอยากทำบุญเอาเก้าอี้
ก็ผ่านทางเพจเจ๊ตังมาก็ได้เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรเนาะ
รักเสียงเพลงแม่ฮันนี่ช่วยแชร์ด้วยนะ
จ้า
จะเอาเบอร์โทรให้เป็นเบอร์โทรของแอดมินเองนะคะแล้วก็
เออ
จ้า
เบอร์โทรของแม่น้อมนะคะใครที่อยากทำเก้าอี้ด้วย
จ้า
เชิญมา
ถ้าใครอยากทำมาด้วยก็เดี๋ยวจะจดรายชื่อ ถ้าแอดเจ๊ตังมาไม่ได้นะคะแอดเจ๊ตังก็จะส่งให้กับทางคุณแม่โดยตรงนะคะ
ค่ะ
โอเค คุณแม่ตัวเลขถูกเนาะแปดเก้าสองหกเนาะ
สวยค่ะ สวยจริงๆถ้าลองดูนะ
อ่ะ อ่ะพี่น้องคะ
ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ถ้าโดนใจ ถ้าบอสโจไม่จับ เราเอาตัวนี้เลย
อืมเอาตัวนี้นะ
ถ้าเพื่อนไม่จับนะ
สองหกหกสอง
ค่ะใช่
แปดเก้าแล้วแม่แปดเก้าข้างหน้าเอาไหม
พี่น้อง เครื่องเสียงเราดีไหมให้น้องเขาถวายเสียงหน่อยเนี่ยเครื่องมาเลยหมอลำมาเลยเนี่ย
อ่าโอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็พิจารณาใช่ไหมหรือยังไง แต่เน้นสองหกแล้วแม่
ค่ะ เน้นตัวนี้จริง
โอเคค่ะ คุณแม่ คุณแม่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ
จ้าจ้าโอเคจ้าขอบคุณ
เฮงเฮงรวยรวยค่ะ สวัสดีค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม